ชุมชนบ้านต่อแพนะคะ เป็นหมู่บ้านของชาวไทยใหญ่นะคะ ก็ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ดิฉันเองก็เกิดที่นี่นะคะ ก็เป็นชาวไทยใหญ่ที่นี่ ค่ะ ก็มีพื้นที่ป่าทั้งหมดพันไร่นะคะ แล้วก็พื้นที่ทำมาหากิน แล้วก็พื้นที่ที่อยู่อาศัย เก้าร้อย ไร่นะคะ ชุมชนที่นี่มีความเข้มแข็งมากในการจัดการป่าในการดูแลป่า แล้วก็ให้ผู้หญิงมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมเลยนะคะ ในคณะกรรมการชุดดูแลป่าก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่เท่าเทียมกันเลยนะคะ ที่นี่ชาวบ้านก็เป็นเกษตรกร ก็มีวิถีชีวิตที่อยู่กับป่านะคะ แล้วก็เราก็มีป่าที่มีความมั่นคงทางอาหาร ในแต่ละช่วงฤดูกาลก็จะมีอาหารจากป่าได้กินตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ในพื้นที่ของ ป่าบ้านเรานะคะ ก็จะมีเห็ดหลายชนิดเลย เกือบจะ ยี่สิบ กว่าชนิดนะคะ เช่นในฤดูนี้ก็จะมีเห็ด มอนไข่หรือว่าเห็ดไข่ห่านไข่หงส์นะคะ มี เห็ดนกยุงนะคะ จะมีเห็ดแดงนะคะ จะมีเห็ดถอบนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดซาง จะมีเห็ดปวกนะคะ ช่วงนี้ก็จะจะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าฝนตกลงมาก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เห็ดประมาณ ยี่สิบ กว่าชนิดที่เกิดขึ้นบนดอยเนี่ย ก็มีเห็ดที่กินได้และเห็ดที่กินไม่ได้ เห็ดที่กินไม่ได้ก็จะมีเห็ดขิงนะคะ เห็ดข่า จะมีเห็ด หำวัวนะคะ จะเป็นเห็ดพิษนะคะที่เกิดขึ้นกับเห็ดที่กินได้ แต่ว่าเห็ดพิษก็จะมี น้อยน้อยกว่าเห็ดที่กินได้นะคะ ไทยใหญ่จะเรียกว่ากวน ซึ่งมันจะต้องมีเห็ด
อันนั้นมันเป็น
เป็น
ม้วนๆน่ะ
เอ่อเป็นซี่เป็นซี่เป็นร่องๆตรง
เป็นร่องๆเป็นซี่ๆ
เนี่ย
นี้ แล้วมันก็จะต้องห่าง ในสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นอย่างเห็ดถอบนี่ก็สร้างรายได้นะคะ ให้กับชุมชนให้กับคนที่นี่เป็นหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะ ดิฉันเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยดิฉันเองก็เรียนรู้เรื่องของเห็ดเนี่ยมาจากคุณแม่นะคะ พอเราได้ไปที่ป่าเนี่ยคุณแม่เองเอ่อของดิฉันเองก็จะอธิบายให้เราสังเกตเห็นว่าเห็ดอะไรกินได้และเห็ดอะไรที่กินไม่ได้ จนถึงทุกวันนี้นะคะ เราก็สามารถเอาองค์ความรู้ของสตรีชนเผ่าของคุณแม่เนี่ยมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่หากินอยู่กับในป่าได้ค่ะ อันนี้ที่กินได้ กินได้นี่ก็คืออันที่หนึ่งสังเกตจากก้อนห่าง อันที่สองหน้าเรียบเรียบหน้าเนียนเนียนหน้าเบาๆรู้สึกว่าจับแล้วก็นวลนวลเนียนเนียนอันที่สามเท้าของเขาจะ ไม่แข็งข้างในจะเป็นกวงถ้าเราบีบตรงนี้จะเป็นกวงนะคะอันที่สี่ก็คือมีแมลงกิน ถ้าแมลงกินเนี่ยคนกินได้ ถ้าหากว่าเห็ดพิษแมลงจะไม่แตะต้องจะไม่กินเลยแล้วก็จะสวยมากนะคะอันนี้คือลักษณะของเห็ดที่กินได้นะคะเห็ดก็กินได้ แต่สำหรับเห็ดที่กินไม่ได้นะคะก็ หน้าก็จะแข็ง อันนี้แข็งมากจะแข็งแล้วก็อันนี้ไม่มีกอน เอ่ออันนี้ไม่มีกอนคือไม่มีความถี่ความห่างหรือถ้ามีอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเห็ดขิง อันนั้นก่อนเนี่ยจะถี่กันมากเลยหน้าก็กระด้างแข็ง แล้วก็เท้าก็จะตันแล้วก็ทีนี้ก็แมลงก็จะไม่มากิน เห็ดสวย สวยมากลักษณะเขาจะแข็ง แล้วก็สังเกตดีๆก็คือจะไม่มีแมลงมากินเลย แมลงไม่กินเลยเห็ดพิษจะไม่มีแมลงมากินเลยอันนี้นี่ถ้าหากว่าถ้าไม่ใกล้เน่าเนี่ยเขาก็จะเป็นยาง ค่ะสำหรับอาหารนะคะอาหารที่มี เมนูมาจากป่านะคะจากเห็ดนะคะก็จะมีอย่างเช่นเห็ดถอบนี่ก็เอาทำได้หลายอย่างนะคะจะเอามาทำเห็ดถอบอุ๊บนะคะแล้วก็เอามานึ่งจิ้มน้ำพริกดำนะคะเอามาต้มกับเกลือนะคะแล้วก็จะเอามาผัดน้ำมันหอยหรือว่าผัดธรรมดาก็จะอร่อยนะคะ นอกจากเมนูที่พูดไปแล้วก็ยังมีเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะคะเป็นเมนูหลักแล้วก็เด่นสำหรับที่นี่ด้วยก็คือน้ำพริกนะคะน้ำพริกเห็ดหอมนะช่วงนี้ก็ได้กินบ่อยแล้วก็ทำน้ำพริกเห็ดที่อร่อยก็ผสมกับถั่วเน่าแผ่นนะคะถั่วเน่าก็จะทำให้มีความกลมกล่อมความอร่อยของน้ำพริกน้ำพริกเห็ดหลมหรือว่าน้ำพริกเห็ดหอมนะคะก็เป็นน้ำพริกที่อร่อย อีกเมนูหนึ่งค่ะ แต่มาในปีนี้รู้สึกว่าโลกร้อนขึ้นนะคะ ทำให้เห็ดบางชนิดก็หายไปนะคะ รายได้ลดลงจากสองปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ของชาวบ้านเนี่ยขายเห็ดถอบแล้วก็สามารถสร้างหลังคาใหม่ได้เลยนะคะปีนี้เนี่ยเห็ดถอบพอกินนะคะสังเกตเห็นว่าโลกร้อนเนี่ยเห็ด บางชนิดหายไป ต้นไผ่นะคะจากบนดอย ในป่าก็แห้งแล้วก็ตายไทยใหญ่เรียกว่าไม้ซางขีนะคะซึ่งเป็นไม้ไผ่ที่ มัดอัดตายโดยที่ไม่มีสาเหตุของการตายเกี่ยวกับความร้อนนะคะความร้อนของอากาศนะคะ ทุกวันนี้ก็มีความกังวลเหมือนกันนะคะว่า ถ้าเห็ดแล้วก็ไม้ไผ่ พืชต่างๆที่อยู่ในป่าเนี่ยเริ่มสูญหายไป ด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาวะ อากาศภูมิอากาศความร้อนโลกเปลี่ยนไปเนี่ยเราจะปรับตัวอย่างไรที่จะสามารถอยู่ได้นะคะในชุมชนเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ความมั่นคงทางอาหารหรืออาหารจากป่าเนี่ยลดลง รวมทั้ง นโยบายของรัฐเองก็มันมีผลกระทบในเรื่องของการกันเขตป่านะคะทำให้พื้นที่ป่าในการที่ ใช้สอยหรือว่าป่าที่จะเข้าไปทำมาหากินเนี่ยลดลงเพราะมากันเป็นเขตป่าอนุรักษ์นะคะทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปเก็บเห็ดในป่าเพราะว่ากลัวผิดกฎหมายอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้พื้นที่ความมั่นคงทางอาหารของชาวบ้าน ลดลงแต่อย่างไรก็ตามอยากจะส่งถึงนโยบายรัฐบาลว่าอาจจะต้องมีแผนรองรับนะคะ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอย่าปล่อยให้ชาวบ้านต้องรับชะตากรรมของตนเองที่อยู่กับป่าที่อยู่บนดอยแต่ต้องคำนึงถึงว่ารัฐบาลจะมีแผนรองรับช่วยเหลืออย่างไร